กระทรวงกลาโหมได้สร้างเกียรติภูมิเคียงคู่เอกราชอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาถึง 138 ปี ในปัจจุบันยังคงสืบสานพระราชปณิธานในการเสริมสร้างความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ดำรงความมุ่งมั่นในอุดมการณ์ที่จะพิทักษ์รักษาและเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้ได้รับการเทิดทูนอย่างสมพระเกียรติและพร้อมเป็นหลักประกันความมั่นคงของชาติในการพัฒนา และขับเคลื่อนประเทศไทยให้มีความเจริญมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสืบไป สัพเพสัง สังฆภูตานัง สามัคคีวุฒิสาธิกา ความพร้อมเพรียงแห่งชนผู้อยู่ร่วมกันเป็นหมู่ ยังความเจริญวัฒนาถาวรให้สำเร็จ